إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ตักเตือนสั่งเสียแก่ตัวของผมเองตลอดจนบรรดาพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายว่า จงยึดมั่น จงมีหลักอะกีดะห์ หลักความเชื่อ การอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้อง และจงมีความตักวาความบริสุทธิ์ใจ ในการประกอบอามัลอิบาดะห์ เราและท่านทั้งหลายนั้น ต้องกระทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น มาดแม้นว่าเราและท่านทั้งหลาย ทำในทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ แน่นอนที่สุดแล้วครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะกำหนดพวกเรานั้น ให้ได้อยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ นะครับว่า วะลิกุลลิอุมมะตินอาจัล ทุกชีวิต นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ที่เกิดมาบนโลกดุนยาแห่งนี้ ใช้ชีวิตบนโลกดุนยาแห่งนี้ อาจาลุน นะครับ แต่ละคนแต่ละท่านนั้นมีวาระที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ทุกประชาชาติ ไม่ว่าจะเป็นประชาชาติของรอซูลท่านใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นประชาชาติของบรรดานบีท่านใดก็แล้วแต่ แต่ละประชาชาติแต่ละคนแต่ละคนนั้น มีวาระที่ถูกกำหนดเอาไว้ ฟะอิซาจาอะอาจาลุฮุมลายัสตะคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมุน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสต่อไป และเมื่ออายุไขของพวกเขานั้นได้มาถึง เมื่ออาญัลของพวกเขา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ได้มาถึง ลายัสตัคิรูนะซาอะตัวลายัสตักดิมุน พวกเขาจะไม่สามารถขอให้ล่าช้า แม้สักนิดเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ หมายความว่ายังไงพี่น้องครับ หมายความว่าถ้าอาจารย์ของเราของผมของบรรดาครูบาอาจารย์ของบรรดาอิหม่ามของบรรดาคนสำคัญในสังคม หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ อาจารย์ของพวกเขานั้นได้มาถึง เขาจะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือจะไปกำหนดกฎเกณฑ์นะครับ นะว่าให้มันล่าช้าออกไปเนี่ยอีกสักนิดหนึ่งแม้ชั่วขณะก็ไม่ได้ นะครับ วะลายัสตักดิมุนและพวกเขาไม่สามารถที่จะขอให้เร็วขึ้นแม้ชั่วขณะก็ไม่ได้ อาจารย์ของพวกเราสมมติว่า ตายวันนี้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงตรง นี่คืออาจารย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้สมมุติ ถ้าหากว่าอาจารย์ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว มันก็จะไม่มีการเลื่อน นะครับให้ออกไปล่าช้า นะกว่า สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยมันก็ไม่ได้ หรือจะให้ไวขึ้น สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้าได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันไม่ใช่การกำหนดของพวกเราเอง แต่เป็นการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ให้กับบ่าวแต่ละคนแต่ละคน นะครับว่าบ่าวถ้าหากว่าถึงวาระถึงอาญัลเมื่อไรแล้วแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องกลับคืนสู่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดได้ทรงตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลจุมุอะห์ อัลลอฮ์บอกว่ากุล มุฮัมมัด บอกนะกล่าวนะ กับประชาชาติของเจ้า ตั้งแต่ยุคสมัยของท่านนบีก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม หรือไม่ว่าจะเป็น ประชาชาติหลังจากนั้นบรรดาตาบีอีนกลุ่มชนเหล่านั้นบรรดาตาบีอิตตาบีอีนหรือหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าว บอกไปนะอินนัลเมาตัลลซีตะฟิรูนะมินฮุฟะอินนะฮูมุลากีกุมว่าแท้จริงความตายที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่วิ่งหนีไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอทำไมอะครับย่อมต้องมาเจอกับพวกเจ้าเนี่ยอย่างแน่นอนโดยปฏิเสธไม่ได้ หมายความว่าถ้าเราจะปฏิเสธในความตายปฏิเสธในอาญัล ว่าอาญัลของเรานะมันไม่ใช่หรอกเราเนี่ยเป็นโรคสมมุติ นะครับแล้วเราก็ได้รักษาตามวิธีการตามกระบวนการของบรรดาแพทย์ บรรดาผู้รู้นะครับในการที่เขาจะรักษาโรคที่เกิดขึ้นกับเราเอาละรักษาได้ยื้อได้แต่ถ้าหากว่าพอถึงเวลาแล้วพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายเวลาตรงนี้คืออาญันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้เราและท่านทั้งหลายก็หนีไปไม่พ้นหรอกครับพี่น้องด้วยความเคารพเพราะนี่เป็นการกำหนดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุมมาตุรัดดูนะอิลาอาลิมิลฆอยบิวัชชะฮาดะห์ และพวกเจ้าก็จะถูกนำกลับไปยังพระผู้อภิบาลนั่นคือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ซึ่ง ที่เป็นผู้รอบรู้ในสิ่งเร้นลับ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผย หรือสิ่งที่ถูกปกปิดเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย กำลังจะบอกกับบรรดาพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายว่าจริงอยู่นะครับกับการให้ความสำคัญของพี่น้องต่างศาสนิกของเราเมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา มีการให้ความสำคัญกันมากว่าทำไมอ่ะ ดีใจ นะครับว่าปีใหม่มาแล้ว อันนี้มันก็เป็นสิทธิของเขาในการที่เขาจะมีความดีใจแต่เราพูดในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราพูดในฐานะที่เราเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าเวลาที่มันผันเปลี่ยนเวลาที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าเราและท่านทั้งหลายนั้นใกล้ที่จะถึงอาญัลของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าเรามองตามอาดะ อาดะตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะต้องเสียก่อนเด็กต้องตายก่อนเด็ก คนที่เกิดมาบนโลกดุนยาแห่งนี้มีอายุเยอะมีอายุมากก็ต้องเสียต้องจากโลกดุนยานี้ไปก่อนบรรดาเยาวชน นี่เป็นการมองแบบอาดะแต่แน่นอนที่สุดแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องสยบจะต้องสิโรราบด้วยกับการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับต่อให้ปีเปลี่ยนต่อให้วันเปลี่ยนต่อให้วันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกอดอกอดัดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จำเป็นอย่างยิ่งในการที่เรานั้นจะต้องทบทวนจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องคิดว่าการที่เราอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้นั้นเราอยู่เพื่ออะไร การอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้เรามีจุดประสงค์อะไร บางคนอยู่บนดุนยาแห่งนี้พี่น้องครับหกสิบกว่าปีแต่ยังหาเป้าหมายไม่เจอ บางคนอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้เกินในการกำหนดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เกินมาหลายต่อหลายปีแต่ก็ยังไม่รู้จักของการละหมาดว่าการละหมาดนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรบางคนอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้มานานหลายต่อหลายปีแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะกีดะห์หลักความเชื่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นแบบไหนอย่างไรบางคนอยู่บนโลกนี้หลายปีแต่ก็ยังไม่รู้จักซุนนะห์แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเป็นแบบไหนอย่างไร แล้ววันนี้พวกเราเป็นยังไงครับ วันนี้พวกเรานึกอะไรได้พี่น้อง วันนี้เราคิดอะไรได้ในการที่เราอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ ปีที่ผ่านมาพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายถ้าจะให้เป็นบทเรียนกับพวกเราแน่นอนที่สุดแหละครับว่าคนที่มีบทเรียนที่ดีที่สุดนั่นคือการที่เขาจะรู้ว่าในวันกิยามัตนั้นอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา และแน่นอนที่สุดแหละครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้อย่างชัดเจนฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอ์มะลูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำไมอะครับ จะทรงบอกนะครับถึงสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้ เราทำอะไรเอาไว้พี่น้อง ที่ผ่านมาเราทำอะไรเอาไว้ และปัจจุบันนี้เราทำอะไรเอาไว้ และในอนาคตเราจะทำอะไรกันบ้างนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตรึกตรองไม่ใช่ว่าพอเวลาผ่านไปแล้วอ๋อ เราก็ยังเป็นคนแขกอยู่ พอเวลาผ่านไปแล้วเราก็ยังไม่รู้จักอะกีดะห์ที่ถูกต้องพอเวลาผ่านไปแล้วเรายังไม่รู้จักในซุนนะห์วิถีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเวลาผ่านไปแล้วเราไม่ได้บทเรียนอะไรจากการใช้ชีวิตของเราเลย พี่น้องอย่าลืมนะครับว่านี่คือโอกาส นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเราโดยที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายึดโอกาสต่างๆเหล่านั้นกับผู้ที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว คนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเราได้ยินได้ฟังกันมานานเขาบอกว่ายังไงยาอัลลอฮ์ ขอให้ฉันได้กลับมาบนโลกดุนยานี้อีกครั้งหนึ่งละอัลลีอามัลุซาลิฮันฟีมาตะรักตุก็หวังว่าถ้ากลับมาแล้วเนี่ยนะฉันจะได้ทำในสิ่งที่ฉันนั้นได้เคยลืมกระทำเอาไว้ที่ทิ้งเอาไว้ที่ไม่ได้ทำนะอยากจะกลับมาทำแต่อัลลอฮ์บอกว่าไงนั่นคือสิ่งที่เพ้อนั่นคือสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงความจริงคือสิ่งที่เป็นการกำหนดที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอยู่บนดุนยาแห่งนี้อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดการเป็นอัลลอฮ์กำหนดการตายอัลลอฮ์กำหนดสิ่งที่อยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ชีวิตลมหายใจเนี่ยมะริสกีทุกสิ่งอย่างสุขภาพของเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสิ่งดีสร้างสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมาเราจำเป็นที่จะต้องเลือกต้องเฟ้นในการใช้ชีวิตของเราว่าเราจำเป็นจะต้องไขว่คว้าด้วยกับโอกาสต่างๆเหล่านั้นด้วยกับสิ่งที่ดีๆไม่ใช่ว่าเรารู้ว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดีแต่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกยังไม่ถึงอาญัน แล้วท่านรู้หรือครับว่าอาญันของท่านนั้นอยู่เมื่อใด อาญันของท่านนั้นกำหนดเวลาไหนรู้หรือครับ แต่ละคนไม่รู้เพราะนี่เป็นการงานของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเราพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์ อัลลอฮ์บอกชัดเจนว่าผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย คนที่อามานู คนที่บอกว่าอะกีดะห์เราแจ๋ว คนที่บอกว่าฉันเนี่ยแหละตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์บอกว่าอิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์ จงเกรงกลัวจงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการตักวาที่แท้จริง ด้วยกับการที่มีอะกีดะห์มั่นคงต่ออัลลอฮ์จริงๆ อะกีดะห์ในเรื่องราวของอุลูฮียะห์ให้มั่นคงต่ออัลลอฮ์ การสุญูด การกราบไหว้ การให้การขอ การมอบหมายต้องเพื่อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่มีเตาฮีดรูบูบียะห์ต้องมีเตาฮีดรูบูบียะห์อย่างถูกต้องทุกสิ่งอย่างอากาศที่มันเย็นโดยเฉพาะในปีนี้ดูแล้วมันจะเย็นนานเหลือเกินมาจากการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางวันหนาวบางวันเย็นบางวันร้อนเป็นการกำหนดที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสงที่มันเกิดขึ้นบนโลกดุนยาแห่งนี้ความมืดมิดที่มันจะปกคลุมเมื่อช่วงเวลามักริบได้มาเยือนนั่นเป็นการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสมะวะซิฟัต เราต้องอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์เชื่อต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคุณลักษณะนามที่พระองค์อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นคุณลักษณะของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระนามของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นความต้องการอิรอดะห์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งอย่างที่เป็นเตาฮีดสามประการนี้วันนี้เรามั่นคงแค่ไหน อัลลอฮ์บอกว่าฮักกะตุกาติให้มันเป็นความยำเกรงอย่างแท้จริงให้มันมาจากหัวจิตหัวใจของพวกเรา ให้หัวจิตหัวใจของเรานั้นผูกมัดโยงเกี่ยวกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น และอัลลอฮ์ก็บอกต่อไปวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุนและสู่เจ้าทั้งหลายอย่าตาย ไอ้คำว่าอย่าตายเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย พอเวลาพูดถึงอายะอัลกุรอานอายะนี้ในซูเราะห์อาลาอิมรอนพี่น้องบางคนบอกจำได้ จำให้จริงพี่น้องและต้องจำอายะนี้ไปจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของเราเพราะนี่เป็นดำรัสของอัลลอฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ตายจนกว่าจะเป็นมุสลิมยังไงอะครับ ก็ฉันก็เชื่อต่ออัลลอฮ์ ฉันก็เชื่อต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พี่น้องไปดูในดีเทลสิครับไปดูในรายละเอียดว่าแต่ละคนแต่ละคนนั้นเป็นแบบไหนอย่างไร บางคนบอกว่าฉันน่ะอะกีดะห์ดีอะกีดะห์ถูกต้อง แต่เผลอแป๊บเดียวพี่น้องครับเข้ากูโบไปขอดุอาต่อมากอม บางคน เชื่อในเรื่องราวของรูบูบียะห์ อะกีดะห์มีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนบอกอ๋อที่ฝนตกอันเนื่องมาจากมี ใครไปปักตะไคร้หยุดก็ปัก หรือว่าจะให้ตกก็แห่ บางคนนี่อะกีดะห์เป็นแบบนี้ หรือบางคนบอกว่า ฉันเชื่อต่อพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คำว่ายาดุลนะมันต้องแปลว่าพลังอำนาจของพระองค์อัลลอฮ์ พี่น้องครับ นี่เราต้องเปลี่ยนวิถีความคิดแบบนี้ ด้วยกับการที่อัลลอฮ์บอกวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนเราเข้าใจในความเป็นมุสลิมของเราอย่างไร จริงอยู่ครับเชื่อต่ออัลลอฮ์ เชื่อต่อรอซูล นี่คือคนที่น้อมยอมรับในความเป็นอิสลาม อันใดที่อัลลอฮ์บอกเชื่ออันใดที่อัลลอฮ์ห้ามเราออกห่าง อันใดที่นบีบอกเชื่ออันใดที่นบีนำมาเราตามอันใดที่นบีห้ามเอาไว้เราออกห่างแต่พอเวลาลงลึกถึงรายละเอียดเราปฏิบัติกันแบบไหนอย่างไร เราปฏิบัติกันแบบไหนอย่างไรครับพี่น้องด้วยความเคารพในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาของพวกเราแบบนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แยกแยะเอาไว้อย่างชัดเจน สำหรับคนที่เขาศึกษาหาความรู้ คนที่เรียนรู้นำสู่การปฏิบัตินี่คือคุณลักษณะของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ที่อัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาคือประชาชาติที่ดีเลิศ จนกระทั่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าบุคคลใดใครก็แล้วแต่ แสวงหา นะครับประสงค์ ในความดี นะต่อเขาหมายความว่าแสวงหาที่จะศึกษาความดีศึกษาความรู้ที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรู้ตรงนี้มาจากอัลลอฮ์ ความรู้ตรงนี้มาจากซุนนะห์มาจากแบบฉบับการอธิบายของท่านนบีความเข้าใจที่มาจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมใครที่ปรารถนาที่จะศึกษาหาความรู้แบบนี้ ยูฟักกิฮุฟิดดินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เขานั้นได้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนาถ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆเรียนรู้จริงๆในเรื่องราวของอะกีดะห์ในเรื่องราวของซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกวัลลอฮุยุตีอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ให้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนขึ้นอยู่กับความมานะความภาคเพียรของเขาว่าเขาต้องการอะไรอ่ะถ้าต้องการอะไรอัลลอฮ์ก็จะให้สิ่งนั้นกับเขา ว่าอานัลกอซิมและนบีก็เป็นผู้ที่แจกจ่ายให้ความรู้ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้วะลาตะซาลุฮาซิฮิลอุมมะตุฎอฮิรีนะอะลามันคอลฟะฮุมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อไปและประชาชาตินี้จะยังคงมีชัยพี่น้องครับจะยังคงมีชัยชนะเหนือผู้ขัดแย้งต่างๆใครที่มีความขัดแย้งกับกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่อยู่กับกุรอานคนที่อยู่กับซุนนะห์ความเข้าใจที่มาจากซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมบรรดาซะลาฟุสซอและห์คนต่างๆเหล่านี้จะมีชัยเหนือกว่าพวกเขาคนที่ไม่ได้เอาความรู้มาจากกุรอานหรือเอามาจากกุรอานแต่ไปเอาความเข้าใจมาจากใครก็ไม่รู้ ไม่ได้เอาหะดีษหรือเอามาจากหะดีษก็จริงเพราะทุกกลุ่มบอกว่าเอากุรอานหมดเอาหะดีษหมดแต่ความเข้าใจไม่ได้เอาจากบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกันเอาไว้นบีบอก ฮัตตา วะฮุมฎอฮิรุน จนกระทั่งว่าคำสั่งของอัลลอฮ์จะมาถึงโดยที่พวกเขาอยู่ในสภาพที่เป็นคนที่มีชัยชนะนี่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ถ้าเราอยู่ดุนยานี้เราอยู่กับกุรอานเราอยู่กับซุนนะห์ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่ที่ผ่านไป ถ้าอัลลอฮ์ให้โอกาสพวกเรา เราต้องเรียนเราต้องศึกษาให้เยอะเพื่อจะทำให้ชีวิตของเรานั้นได้ใกล้เคียงกับอัลกุรอานและใกล้เคียงกับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุด ถ้าเราไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจนะพี่น้องครับ บางทีบางครั้งการประพฤติปฏิบัติเราอาจจะไม่เหมือนกับคนในอดีตกาลก็เป็นได้ ถ้าเราไม่เข้าใจในซุนนะห์ของท่านนบี พี่น้องได้ข่าวไหมครับ ทางภาคใต้ ปลดอิหมัม ปลดอิหม่ามพี่น้องครับอันเนื่องมาจากอิหม่ามตามมัสยิดต่างๆเหล่านั้น ออกอีดตามเดือนนอก ปัญหาเกิดครับ ข้อหาไม่ตามผู้นำ เอาละ ผมก็เลยแนะนำผมบอกว่าถ้าอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นมูลนิธิไปทั้งหมดครับ เพราะถ้าเป็นมัสยิดต้องได้การตั้งมาจาก ตรงนู้น และต้องมีตามทะเบียนหนึ่ง สอง สาม สี่ว่ากันไป แต่ถ้าหากว่ามาเปลี่ยนเป็นมูลนิธิเมื่อไรแล้วก็จบพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย แต่ประเด็นสำคัญคือว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เขาขัดแย้งมันเป็นเรื่องที่ บางกลุ่มรณรงค์กันมาตั้งนาน ว่ามันเป็นเรื่องเห็นต่าง แล้วมันก็จริงเราไม่ได้ปฏิเสธตรงนี้เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีหลักฐาน พอเวลาถึงรอมฎอนแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีก็มีการชี้แจงพี่น้องได้ความรู้ณจุดจุดนี้ ส่วนตรงนี้ก็พยายามที่จะชี้แจงให้พี่น้องนั้นได้เข้าใกล้ กับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามตัวบทหลักฐาน แต่บางทีบางครั้งพอเวลาสิ่งนี้ปรากฏขึ้นในสังคมมุสลิมพี่น้องครับ กลับมีการบอกว่าคนต่างๆเหล่านี้ทรยศต่อ ผู้นำอัลลอฮุตะอาลาอะลัม และสำหรับคนที่ออกอีดตามเดือนนอกในจังหวัดยะลาเขาบอกว่า ไม่ได้ และถ้าใครประพฤติปฏิบัติแบบนี้ต้องถูกลดหรือต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งอิหม่าม พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ บางทีบางครั้งการศึกษาผมพูดในมุมมองของการศึกษานะครับ เราต้องศึกษาให้ถึงรายละเอียด ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอ๊ะตกลงว่า มีหลักฐานทั้งคู่จริงหรือไม่จริง เรื่องนี้เขาขัดแย้งกันมาตั้งนานนะพี่น้องครับตั้งแต่ยุคนู้น พอมาถึงวันนี้เราจะไปบอกว่าห้ามห้ามห้ามอย่าขัดแย้งอย่าขัดแย้งได้ไหมล่ะไม่ได้ก็ในอดีตการนะเขาขัดแย้งกันมาแล้ว แต่ปัจจุบันเมื่อมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคม จะวางตัวแบบไหนอย่างไร เราจะวางตัวกันแบบไหนอย่างไรให้มันใกล้ชิดกับแนวทางของอัลลอฮ์แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้มากที่สุด บางคนบอกถูกทั้งคู่เอาละถ้าถูกทั้งคู่แล้วไปปลดเขาจากการเป็นอิหมัมทำไมครับ บางคนบอกอย่าว่ากันไม่มีปัญหาไอเราไม่เคยว่าแต่ละปีเรามีการชี้แจงหนึ่งสองสามสี่แต่พอเวลาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตกลงใครไม่เข้าใจในเรื่องราวของการเห็นต่างกันแน่ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นไปแล้วครับ และเราก็ขอดุอา ว่าอย่าให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากนัฟซูที่ต้องการจะเอาชนะกัน เราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากว่ามีเหตุเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรเราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วขอดุอาพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ให้พวกเราทั้งหลายได้เรียนรู้ในสิ่งที่มาจากอัลกุรอาน ในสิ่งที่มาจากหะดีษมาจากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้จริง เพราะถ้าศึกษากันจริงๆพี่น้องครับคนที่ทำชิริกคนที่ทำบิดอะห์สมควรที่จะถูกปลดมากกว่า ด้วยกับประการทั้งปวงครับ ถ้าเราศึกษากันจริงๆเพราะฉะนั้นพี่น้อง เวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ให้ แต่พอเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดึงกลับ ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ว่าไม่ให้เหลือเลยอัลลอฮ์ก็จะดึงกลับจนกระทั่งไม่เหลือเลยจนกระทั่งหัวจิตหัวใจของคนบางคนอาจจะมืดบอด และอาจจะทำในสิ่งที่มันเป็นความต้องการทางอารมณ์ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ขอดุอาให้พวกเรานั้นได้เรียนรู้ในสิ่งที่มาจากอัลกุรอาน ในสิ่งที่มาจากซุนนะห์ของท่านนบีผ่านความเข้าใจจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ผ่านความเข้าใจจากบรรดาซะลาฟุสซอและห์ให้ได้มากที่สุด ฟะซัดดิดูวะกอริบูพอเวลาเรารู้เราทราบว่าอะไรมาจากอัลกุรอานว่าอะไรมาจากหะดีษว่าอะไรมาจากความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาซะลาฟุสซอและห์ฟะซัดดิดูวะกอริบูเรายึด และเราต้องอยู่อย่างนั้นพี่น้องใกล้ชิดในสิ่งที่เป็นความเข้าใจมาจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์บรรดาซะลาฟุสซอและห์ที่เขาเข้าใจตามอัลกุรอานที่นบีได้บอกเอาไว้เขาเข้าใจตามตัวบทหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับพวกเขาเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอดุอา ให้พวกเราทุกคนผ่านพ้น จากสิ่งที่มันมาจากอารมณ์ไฟต่ำของพวกเราและให้พวกเรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลกุรอานและสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุดอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆัฟฟารา